ครับสวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนล นะครับ เจอกัน EP นี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตบ้านของลุงหว่างนะครับ ในยามเย็นนี้นะฮะ FC เห็นแสงไฟบูบปับบูบมับนะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับ ประมาณสวัสดีนะฮะทุกท่านเลย ต่อไฟต่ออะไรเสร็จแล้วเนาะบ้านลุงหว่าง รถพ่อฟื้นก็ จอดอยู่นี่นะครับ รถลุงหว่าง รถซิ่งนะฮะ โอ้ ลุงหว่างเชื่อมเหล็กเหรอ โอ้นะครับหว่างเชื่อมเหล็กนะฮะ ลุงหว่างจะฉาบไหมอ่ะ ไม่ได้ฉาบเนาะ นะครับไม่ได้ฉาบนะ ก็จะเชื่อมแล้วก็เอาแบบนี้เลยใช่ไหมศิลปะ
แล้วก็จะก่ออิฐตรงนี้
ก่ออิฐขึ้นมาข้างบนนี่นะ
ช่องนี้เนี่ย
อ๋อช่องนั้นนะ ตอนนี้ลุงหว่างก็เชื่อมเหล็กก่อนเนาะนะครับเอาทีละขั้นตอนนะครับ ผมก็จะฝากกล้องกับลุงหว่างนะครับ ถ่ายด้วยกันเลย
ตอนใส่สวมต้องใส่โบใส่อินเตอร์ครับระบาย
ไม่ต้อง เออเอาแว่นตาไว้พอแน่ตัวนี้ นี่ที่อยู่ที่โต๊ะพี่ กดเช็ดมันให้พอเด้อ กดเป็นอยู่ตรงหูมันสิเด้อ อ่านมันเลยเนี่ยว่ากดไม่เป็นอ่านมันเลยมันละเขียนเป็นเสร็จแล้วก็กดมองเสร็จเครื่องหูมันน่ะ
เด็กที่มันเป็นตัวเล็กๆเหรอ
เออเสร็จนะเห็นว่าตัวหนังสือสีขาว เนี่ยว่าไฟมันทะลุ มันเลี้ยวไฟเหมือนกัน
ต้องใส่แว่นตาด้วยลุงวาง
โอ้ไม่ใส่ไม่ได้แล้ว
อืม
ได้
เสร็จแล้วเหรอ นี่นะครับ เชื่อมเสร็จแล้วนะ ปุ๊บปั๊บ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 สวยงาม ตามใจผู้อยู่นะฮะทำบ้านทำห้องน้ำ ใช่ไหมลุงหว่าง
ใช่แล้ว เราต้องทำตามใจผู้อยู่
เป็นจังได <laughs> รอดูงานเสร็จแล้วนะ FC รอทำดู รอดูทีเดียวเลยใช่ไหมลุงหว่าง
ใช่แล้ว เราต้องดูตอน
จบ
เสร็จโน่น ตอนเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์
ใช่
เราจะดูแล้วจะไม่มีอันที่ติ
ฝากอะไรกับ FC บ้าง หว่าง
ฝากขอบคุณ FC ใจดี ที่
ให้กำลังใจเรื่อยมา
ครับผม
แล้วก็
ก็ให้ สิ่งของต่างๆนะซื้อบ้านซื้อเรือนซื้อ
ครับผม
อะไรต่างๆให้ทุกอย่าง ก็ขอบคุณ FC ใจดีทุกคน
ฝาก
ครับ
แล้วก็อยากให้ FC เนี่ย ออกรถให้ไหม
โอ้ย
<laughs> หยอกหยอกนะครับ FC
แค่นั้นก็รบกวนมากแล้ว
อ่ะฝากขายสินค้าหน่อย
ครับผลิต สินค้านะครับมนโอมโฮมซับนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยสั่งช่วยซื้อในนาม
ครับผม
ลุงหว่างน้องตองจำปาดงทัพภูชาแนล
มีอะไรบ้างอ่ะยังไม่บอกสินค้าเลย
ครับแล้วก็มีสบู่นะครับแล้วก็มีกาแฟ แล้วก็เจลอาบน้ำเจลล้างหน้า แล้วก็ครีมกันแดดนะครับเสื้อองค์ปู่ปริจิตร
อะไรอีก
นาคราชนะครับ
อะไรอีก
ก็เบต้ากลูแคน
อะไรอีก
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับอย่าลืมนะครับสั่งสินค้าในนามช่องทัพพูนชาแนลและลุงหว่างน้องตองจำปาดงนะครับโอเคครับขออนุญาตลงคลิปครับผม
ไม่ออก ขอบคุณครับ